เมื่อดวงตะวันค่อยๆลาลับขอบฟ้า ไปพร้อมกับแสงสุดท้ายของวัน นั่นคือสัญญาณเตือนจากธรรมชาติที่กำลังบอกเราว่าสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงและสิ้นสุดลงเสมอ ไม่ว่าวันนี้เราจะต้องเผชิญกับพายุอารมณ์ที่รุนแรงเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นความโกรธเกรี้ยวที่เหมือนไฟเผาใจ ความดีใจที่ทำให้หัวใจพองโตจนลืมตัว หรือความเสียใจที่หนักอึ้งดังหินผา ทั้งหมดนั้นได้กลายเป็นเพียงอดีตไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ทันทีที่เข็มนาฬิกาขยับผ่านวินาทีนั้นมา การที่เรายังคงเก็บกอดเรื่องราวเหล่านั้นไว้ในความคิด เปรียบเสมือนการที่เราพยายามแบกซากปรักหักพังของตึกที่ถล่มไปแล้ว ติดตัวไปด้วยทุกที่ ซึ่งรังแต่จะสร้างความเหนื่อยล้าและบั่นทอนกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในวันต่อไป จิตใจของมนุษย์เรานั้นมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง คือการจดจำ แต่มันก็เป็นดาบสองคม หากเราไม่รู้จักศิลปะแห่งการลืม หรือการวางลง เพราะในขณะที่ร่างกายของเรากำลังเอนกายลงบนที่นอนที่นุ่มสบาย พยายามที่จะแสวงหาความพักผ่อน เพื่อชดเชยพลังงานที่สูญเสียไปตลอดทั้งวัน แต่จิตใจกลับยังคงทำงานอย่างหนัก ราวกับยังติดอยู่ในสมรภูมิรบ มันเฝ้าฉายภาพความขัดแย้งวนไปวนมา เฝ้าขยายความรู้สึกเจ็บช้ำให้ใหญ่โตเกินความเป็นจริง หรือเฝ้ายึดติดกับความสำเร็จที่ผ่านไปแล้ว จนกลายเป็นความหลงระเริง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่มีตัวตนอยู่อีกต่อไปในมิติของเวลาปัจจุบัน หากเราพิจารณาให้ลึกซึ้งถึงธรรมชาติของชีวิต เราจะพบว่าทุกวันคือการเกิดและดับครั้งใหญ่ แสงสว่างที่ดับลงในตอนเย็น คือการปิดฉากบทหนึ่งของชีวิต เพื่อเตรียมตัวรับบทเรียนใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่การที่เราแบกเอาความโกรธแค้นจากเรื่องเมื่อวานซืน หรือแบกความกังวลล่วงล่าถึงวันพรุ่งนี้ขึ้นมาไว้บนหมอนด้วยนั้น คือการทำลายพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการพักผ่อนอย่างน่าเสียดายที่สุด หมอนควรเป็นที่สำหรับรองรับศีรษะที่วางแล้วซึ่งความคิด ไม่ใช่แท่นวางสำหรับขยะทางอารมณ์ที่คัดลอกมาจากอดีต ความโกรธที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนกันแน่ มันไม่ได้อยู่ในคำพูดของคนอื่น ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แต่มันสถิตอยู่ในความจำและการปรุงแต่งของใจเราเองเท่านั้น การแบกมันไว้เปรียบเหมือนการกำถ่านร้อนที่มอดไหม้ไปแล้ว แต่เรายังคงเป่าไฟให้มันลุกโชนขึ้นมาในใจตลอดเวลา เพื่อหวังจะเอาไปปาใส่คนอื่น แต่สุดท้ายคนที่ถูกลวกและเจ็บปวดทรมานที่สุด ก็คือตัวเราเองที่ถือกำมันไว้ขณะที่กำลังจะหลับ เช่นเดียวกับความเสียใจที่หนักดังหินผา หากเราไม่ยอมวางมันลงก่อนนอน หินก้อนนั้นจะกดทับลมหายใจของเราให้สั้นและอึดอัด ทำให้การนอนหลับกลายเป็นการตกนรกทั้งที่ยังหลับตา ความดีใจเองก็เช่นกัน หากยึดติดจนเกินไป มันจะกลายเป็นความคาดหวังว่าพรุ่งนี้ต้องดีเหมือนเดิม หรือดีกว่าเดิม ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ครั้งใหม่ หากความจริงไม่เป็นไปตามหวัง ดังนั้น การฝึกจิตให้รู้จักตัดและวางในทุกๆเย็น จึงเป็นมหากุศลอย่างยิ่งต่อตัวเอง เป็นการล้างใจให้สะอาดก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ลองจินตนาการดูว่า หากเราสามารถถอดชุดที่เปื้อนฝุ่นได้ เราก็ควรจะถอดความรู้สึกที่เปื้อนใจออกได้เช่นกัน ความอาฆาตพยาบาทคือบาปที่กัดกินวิญญาณ ความเมตตาและอภัยทาน คือบุญที่หล่อเลี้ยงหัวใจให้ชุ่มเย็น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คนอื่นทำนั้นถูกต้อง แต่มันหมายความว่าเราไม่ยอมให้การกระทำของคนอื่นมาขโมยความสงบสุขในคืนนี้ของเราไป ชีวิตคนเราสั้นเกินไปที่จะใช้เวลาอันมีค่าในการพักผ่อนไปกับการเครียดแค้นหรือวิตกจริต ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการนับถอยหลังสู่จุดสุดของชีวิตในมิติสังขาร หากเราไม่รู้จักวางสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราจะมีพื้นที่เหลือเพียงพอสำหรับความสุขใหม่ๆที่จะเข้ามาได้อย่างไร การมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันคือหัวใจของธรรมะ การรู้เท่าทันว่า ตอนนี้คือเวลานอน คือการปฏิบัติธรรมที่สูงส่งอย่างหนึ่ง เมื่อกายสงบ ใจก็ควรสงบตาม ปล่อยให้ระบบประสาทและอวัยวะทุกส่วนได้ทำหน้าที่ซ่อมแซมตัวเอง โดยไม่มีคลื่นรบกวนจากอดีตที่จบไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังไม่เกิด จงขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เราเห็นค่าของความสงบ ขอบคุณความผิดพลาดที่ทำให้เรามีปัญญา และขอบคุณลมหายใจที่ยังคงทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์แม้ในยามที่เราหลับไหล คืนนี้ขอให้เรากล้าหาญพอที่จะทิ้งทุกอย่างไว้ที่ปลายเตียง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือความล้มเหลวที่น่าอับอาย ปล่อยให้ความมืดมิดและลมหายใจที่แผ่วเบานำพาจิตวิญญาณกลับคืนสู่ความว่างเปล่าอันแสนบริสุทธิ์ไป เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่แสงทองของวันใหม่สาดสะดอง เราจะได้ตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เบาสบายเหมือนขนนก มีแววตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง และมีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม พร้อมจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตัวเอง โดยไม่มีรอยหมึกเก่ามาทำให้แปดเปื้อน เพราะทุกเช้าที่ตื่นมาคือการได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งเสมอ และโอกาสนั้นจะสดใสที่สุด ก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้วิธีที่จะหลับไปอย่างผู้ที่ปล่อยวางได้จริง ในทุกๆ เตียงนอนและหมอนนุ่มที่เรากำลังหนุนอยู่นี้ ถูกสร้างมาเพื่อรองรับสรีระร่างกายที่ต้องการการพักผ่อน ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับน้ำหนักของความกังวล หรือความแค้นจากเมื่อวานซืน หรือความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ที่ยังเดินทางมาไม่ถึง การนำเรื่องเหล่านี้มาคิดวนเวียนในยามวิกาลคือการทำร้ายตัวเองซ้ำสอง ต่อจากเหตุการณ์จริงที่จบไปแล้ว มันคือการฉายภาพยนตร์เรื่องเดิมซ้ำๆ ในโรงภาพยนตร์ที่มีเราเป็นผู้ชมเพียงคนเดียว และเราก็เลือกที่จะเจ็บปวดกับฉากเดิมๆนั้นไม่รู้จบ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว โลกภายนอกห้องนอนกำลังเงียบสงบ ความมืดได้โอบกอดทุกสรรพสิ่งให้เข้าสู่ห้วงนิทรา มีเพียงจิตใจของเราเท่านั้นที่ยังคงส่งเสียงดังอื้ออึง ความเงียบสงัดของราตรีควรจะเป็นดังเสียงดนตรีที่กล่อมเกลาจิตวิญญาณให้คืนสู่ความสมดุล แต่หากเรายังแบกสัมภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้งขึ้นมาบนเตียงด้วย หมอนใบเดิมที่เคยนุ่มสบาย จะกลับกลายเป็นก้อนหินที่แข็งกระด้าง ผ้าห่มที่เคยอบอุ่น จะกลับกลายเป็นพันธนาการที่รัดรึงให้เราดิ้นรนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ที่ไม่มีตัวตน ความโกรธที่เกิดขึ้นจากคำพูดของคนอื่นเมื่อหลายวันก่อนนั้น ในความจริงมันคืออากาศธาตุที่จางหายไปนานแล้ว แต่เรากลับสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยพลังแห่งการปรุงแต่ง แล้วนำมาทับถมลงบนอกของตัวเอง ขณะที่พยายามจะหลับไหล การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่บั่นทอนสุขภาพกายที่ควรจะได้รับการฟื้นฟูในระดับเซลล์ แต่ยังเป็นการเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์แห่งความเศร้าหมอง ให้ฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึก ทุกครั้งที่เราเลือกจะคิดถึงเรื่องที่เจ็บปวดในยามดึก เรากำลังอนุญาตให้อดีตที่ตายไปแล้ว กลับมามีชีวิตเพื่อสูบกินพลังงานชีวิตในปัจจุบันของเราไปอย่างเปล่าประโยชน์ ลองพิจารณาดูเถิดว่า ในขณะที่แมลงตัวน้อย หรือต้นไม้ใบหญ้านอกหน้าต่างต่างสงบนิ่ง และทำหน้าที่ของตนตามวิถีธรรมชาติ คือการพักเพื่อรอวันใหม่ แต่มีเพียงมนุษย์เราที่ใช้สติปัญญาในทางที่ผิด โดยการนำมันมาสร้างกรงขังขังตัวเองไว้กับความผิดพลาดที่แก้ไขไม่ได้ หรือความกลัวที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง การกังวลถึงวันพรุ่งนี้เปรียบเสมือนการที่เราพยายามกางร่มทั้งที่ฝนยังไม่ตก มันไม่ได้ช่วยให้เราเปียกในอนาคต แต่มันทำให้แขนของเราล้าและอ่อนแรงลงเสียตั้งแต่วันนี้ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การเพิกเฉยต่อภาระหน้าที่ แต่มันคือการรู้จักกาลเทศะของจิตใจ รู้ว่านี่คือเวลาแห่งการเยียวยา คือเวลาแห่งการคืนความเป็นอิสระให้แก่ดวงจิต หากเราสามารถวางความถือตัวถือตน วางความอยากเอาชนะ และวางความต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเราลงได้ชั่วคราว เราจะพบว่าความมืดมิดของคืนนี้แท้จริงแล้ว คือแสงสว่างที่เยือกเย็นที่สุด มันส่องให้เห็นว่า แท้จริงแล้วเราไม่ได้ครอบครองสิ่งใดเลย แม้แต่ความคิดหรืออารมณ์ที่กำลังรบกวนเราอยู่ตอนนี้ มันก็เพียงแขกที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หากเราไม่เปิดประตูรับมันเข้ามานั่งกลางใจ หมอนใบนี้ก็จะทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ คือการส่งเราเข้าสู่ภวังค์แห่งการพักผ่อนที่แท้จริง เพื่อให้จิตประภัสสรได้ทำงานอย่างเต็มที่ ล้างตะกอนแห่งบุญและบาปที่สะสมมาตลอดวันให้เบาบางลง จนเหลือเพียงความว่างที่เบาสบาย และความสงบที่ลึกซึ้งที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงได้รับ ก่อนจะก้าวเข้าสู่วันใหม่ด้วยใจที่ตื่นรู้ และเบิกบานอย่างแท้จริง ขอให้ลองจินตนาการดูว่า หากเราเปรียบใจเหมือนแก้วน้ำ และเรื่องราวต่างๆในวันนี้เหมือนน้ำสีขุ่นที่ถูกเทลงไป การเขย่าแก้วตลอดเวลาด้วยความคิดปรุงแต่ง ย่อมทำให้น้ำนั้นขุ่นมัวไม่มีวันใสสะอาด แต่หากเราเพียงแค่วางแก้วนั้นลงนิ่งๆบนโต๊ะแห่งสติ ปล่อยให้ตะกอนของอารมณ์ค่อยๆนอนก้นไปตามธรรมชาติ ไม่นานนัก น้ำในแก้วก็จะกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง การนอนหลับก็เช่นกัน คือศิลปะแห่งการวางลง วางตัวตน วางบทบาทหน้าที่ วางความคาดหวัง และวางความสมบูรณ์แบบที่สังคมยัดเยียดให้ กลับมาเป็นเพียงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ที่ต้องการการฟื้นฟู ความขุ่นมัวที่เราแบกมาตลอดทั้งวันนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้เกิดจากตัวเหตุการณ์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่จิตเรากระเพื่อมไหวไปตามแรงเหวี่ยงของโลกภายนอก เมื่อมีใครมาตำหนิ เราก็เขย่าแก้วด้วยความโกรธ เมื่อมีเรื่องผิดหวัง เราก็เขย่าแก้วด้วยความเศร้า จนน้ำในใจเราขุ่นคลัก จนมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า การเอนกายลงนอนในค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่ภารกิจของร่างกาย แต่มันคือการถอดหน้ากากและชุดเกราะที่เราสวมใส่มาทั้งวันออกให้หมด สังคมอาจจะบอกว่าเราต้องเป็นหัวหน้าที่มีอำนาจ เป็นลูกที่กตัญญู หรือเป็นคนสำเร็จที่ห้ามล้มเหลว แต่บนเตียงนอนผืนนี้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรเลย นอกจากมนุษย์คนหนึ่งที่มีลมหายใจเข้าและออก การวางตัวตนลงคือการอนุญาตให้ใจได้สัมผัสกับความว่างที่แท้จริง ซึ่งในความว่างนั้นเองที่พลังแห่งการเยียวยาจะเกิดขึ้นได้ดีที่สุด ความสมดุลของธาตุขันธ์จะถูกจัดระเบียบใหม่ เมื่อปราศจากเสียงรบกวนของอีโก้ที่คอยสั่งการว่าเราต้องดีกว่านี้ หรือต้องเก่งกว่านั้น ในขณะที่โลกข้างนอกยังคงหมุนไปตามวัฏจักรของมัน ความมืดมิดที่โอบล้อมห้องนอน คือความเมตตาของธรรมชาติ ที่ช่วยตัดสัญญาณจากสิ่งเร้า เพื่อให้เราได้กลับมาสำรวจตะกอนที่ก้นแก้วอย่างสงบ การที่น้ำจะใสได้ไม่ใช่เพราะเราเอามือไปกวนเพื่อหาความสะอาด แต่เพราะเราหยุดกวนมันต่างหาก เช่นเดียวกับจิตใจที่ยิ่งพยายามจะบังคับให้สงบด้วยความอยาก ยิ่งจะกลายเป็นความวุ่นวาย แต่ถ้าเพียงแค่รับรู้ว่าตอนนี้ใจขุ่น แล้ววางใจไว้เฉยๆบนฐานของลมหายใจ ตะกอนแห่งความกังวล ตะกอนแห่งความริษยา หรือตะกอนแห่งความเหนื่อยล้า จะค่อยๆทิ้งตัวลงสู่เบื้องล่าง เปิดเผยให้เห็นความใสกระจ่างของจิตเดิมแท้ที่อยู่ภายใน ความมืดในคืนนี้จึงเป็นเสมือนถังขยะใบใหญ่ ที่ยินดีรับเอาเศษซากของความรู้สึกที่ใช้การไม่ได้แล้วจากเราไป พอเพียงเรายินยอมที่จะปล่อยมือจากมัน การนอนหลับด้วยจิตที่วางลงได้เช่นนี้ คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ต่อตัวเอง เพราะมันคือการรักษาใจไม่ให้เน่าเสียไปกับความยึดติด ตื่นมาพรุ่งนี้เราจะได้แก้วที่สะอาดใบเดิม พร้อมที่จะรับน้ำใส ๆ และเรื่องราวใหม่ ๆ ของชีวิต ด้วยความสดชื่นและมีกำลังสติที่กล้าแข็งกว่าเดิม เพื่อที่จะเผชิญกับโลกใบเดิม ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
จงหายใจเข้าให้ลึก รับรู้ถึงพลังงานชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายณขณะปัจจุบันนี้ และหายใจออกยาวๆ เพื่อระบายความตึงเครียดที่ตกค้างในทุกอนูเนื้อ บอกตัวเองเบาๆว่า พอแล้วสำหรับวันนี้ ไม่ว่าผลลัพธ์ของวันนี้จะเป็นอย่างไร มันคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในขณะนั้นแล้วไม่มีประโยชน์อันใดที่จะไปแก้ไขอดีต และไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องไปวิตกกับอนาคต เพราะความจริงเดียวที่เรามี คือลมหายใจเข้าและออกในวินาทีนี้เท่านั้น เมื่อใจยอมรับความจริงข้อนี้ได้ ความเบาสบายก็จะเกิดขึ้น ความมืดมิดรอบตัวจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่จะกลายเป็นผ้าห่มผืนใหญ่ที่ห่มคลุมให้เราปลอดภัยจากความวุ่นวายภายนอก ให้โอกาสตัวเองได้หลับไหลไปในอู่ทะเลบุญ ในความว่างเปล่าที่แสนสงบ เพื่อที่ว่าเมื่อแสงแรกของวันพรุ่งนี้มาเยือน เราจะลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจดวงเดิมที่สดใหม่ แข็งแกร่งกว่าเดิม และพร้อมที่จะเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆ ด้วยจิตใจที่เบิกบานและเปี่ยมด้วยสติปัญญาอย่างแท้จริง การอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในคืนนี้ คือการแสดงความเมตตาต่อตนเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะในตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา กายและใจของเราได้ทำหน้าที่อย่างหนัก เพื่อพาเราผ่านพ้นอุปสรรค นำพาเราไปสู่ความสำเร็จ และประคับประคองเราในยามที่ล้มลุกคลุกคลาน บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะถอดภาระหน้าที่อันหนักอึ้งนั้นทิ้งไว้ที่ปลายเตียง เปรียบดังนักเดินทางที่ยอมวางย่ามสัมภาระลง เพื่อพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่ ก่อนจะออกเดินทางต่อในวันพรุ่ง ความรู้สึกที่ว่ายังทำได้ไม่ดีพอ หรือน่าจะทำได้มากกว่านี้ ขอให้ระบายออกไปพร้อมกับลมหายใจออกให้หมดสิ้น เพราะในทางธรรมแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนถูกจัดสรรมาอย่างพอดีตามเหตุปัจจัยของมัน การยอมรับว่าเพียงพอแล้ว ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่คือการเคารพในขีดจำกัดของธรรมชาติมนุษย์ และเป็นการให้เกียรติแก่ความพยายามที่ผ่านมาตลอดทั้งวันของเราเอง จิตที่เข้าสู่ห้วงนิทราด้วยความรู้สึกขอบคุณและให้อภัย จะเป็นจิตที่มีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้มากกว่า จิตที่หลับไปพร้อมกับความค้างคาใจ ความมืดมิดที่โอบล้อมรอบกายในยามนี้ คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่มอบช่วงเวลาแห่งการรีเซ็ตหรือเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกชีวิต มันคือช่วงเวลาที่เซลล์ทุกเซลล์จะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โดยไม่ต้องพะวงกับการปรุงแต่งความต้องการของอีโก้ ความสงบที่เกิดขึ้นในความเงียบ คือเสียงเพลงแห่งปัญญาที่บอกเราว่า ในท้ายที่สุดแล้ว เราไม่ได้เป็นเจ้าของแม้กระทั่งความคิดของเราเอง เราเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่เฝ้าดูความเกิดดับของอารมณ์ที่ผ่านมาและผ่านไปเท่านั้น ดังนั้น ในค่ำคืนนี้ ขอให้วางใจลงในอ้อมกอดของสติ ให้ลมหายใจเป็นดั่งสะพานเชื่อมระหว่างกายที่อ่อนล้า กับจิตที่สว่างไสว ปล่อยให้ร่างกายได้จมดิ่งลงสู่ความผ่อนคลายที่ลึกซึ้งที่สุด ทิ้งความกังวลที่เหมือนเมฆหมอกให้จางหายไปในแสงดาวที่มองไม่เห็น ให้ใจดวงนี้ได้สัมผัสกับความบริสุทธิ์ดั้งเดิมที่ปราศจากมลทินของบาปบุญในวันนี้ เพื่อที่จะตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ที่เป็นประดุจกระดาษสีขาวแผ่นใหญ่ ที่รอให้เราเขียนบทใหม่ของชีวิต ด้วยลายมือที่มั่นคง และเปี่ยมด้วยความหวังอันสว่างไสวต่อไป